จะเป็นลักษณะนี้นะ นะครับ โต๊ะพับประกอบได้เสร็จเรียบร้อย
ก่อนที่ท่านจะรับชมคลิปนี้ฝากท่านกดติดตามช่องเกษตรชิวๆด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเกษตรชิวๆ
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับผมโจ้ชิวๆนะครับวันนี้ผมก็ได้รับภารกิจนะครับในการเปลี่ยนแปลงโต๊ะ ตัวนี้นะครับคือความจริงแล้วโต๊ะตัวนี้มันผุแล้วนะฮะ คือขามันอะหลุดออกแล้วนะครับ หลุดออกจากตัวไม้นะครับ นี่ครับ ก็เลยผมคิดว่า เออผมจะมาเปลี่ยนโต๊ะ ตัวนี้ใหม่นะครับ โดยผมได้รับโจทย์ว่า เออผมจะต้องได้โต๊ะพับ นะครับยาวสองเมตรนะครับซึ่งตัวเก่านี้มันยาวแค่ เมตร เมตรยี่สิบนะครับแล้วผมจะต้องเปลี่ยนแปลง นะครับตัวนี้ให้มันเป็น โต๊ะที่ยาวสองเมตรนะครับ คืออันนี้มันโดนแดดโดนฝนแล้วครับข้างในมันผุหมดแล้วครับ ไปดูกันครับว่าผมมีวิธีการทำยังไงบ้างเพื่อจะ ดัดแปลงตัวนี้ให้เป็นโต๊ะพับที่ประกอบได้นะครับ ครับผมก็ได้ทำการถอดโต๊ะออกแล้วนะครับ นี่ครับมันผุนะครับแล้วทีนี้น็อต มันไม่สามารถยึดได้แล้วนะครับเนี่ยเห็นไหมดูน็อตตรงนี้นะครับ มันแอบมันผุแล้วนะครับ เลยถอดออกนะครับจะทำเป็นโต๊ะ สองเมตรนะครับตัวนี้มันเมตร เมตรยี่สิบนะครับผมจะทำเป็นสองเมตร แล้วก็พับ ถอดประกอบได้นะครับ นี่ก็เป็นขา ขาโต๊ะนะครับ ที่ถอดออกขาโต๊ะก็ดีๆอยู่นะครับพับได้นะครับนี่โต๊ะแบบพับนะครับนี่ ความกว้างของ ขวาขาโต๊ะตัวนี้มันแค่ประมาณ เมตรหนึ่งนะครับ ผมก็เลยใช้ตัวนี้มาเสริมนะครับเพราะว่าโต๊ะเราจะเป็นโต๊ะ สองเมตรนะครับมันจะรับน้ำหนักไม่ไหวแล้วก็ผมว่าจะทำเป็นไม้ประกอบกันนะครับอยู่ตรงกลางนะครับ เลยนี่มีขาเต็นท์นะฮะ เต็นท์เก่าที่มันพังนะครับผมก็เลยเอามาเสริมนะครับตรงกลางพอดีไม่ได้ตัดอะไรนะ ก็อะไรเหลือๆก็จับมาประกอบกันนะครับ แล้วผมก็จะใช้ตัวท่อ พี วี ซี ตัวนี้นะครับเป็นตัวยึด โต๊ะ นะครับกับขาโต๊ะนะครับ นี่โต๊ะผมก็ได้ตัดไปแล้วนะฮะ นี่เป็นไม้ ไม้อัดนะครับ โอ เอส บี board นะครับที่มันเหลือใช้นะครับ ผมก็ได้มาตัดนะครับเป็น เมตร เมตรคูณ หกสิบนะครับ จะมาทำการประกอบลักษณะนี้นะครับมันจะได้เป็นสองเมตรพอดีนะครับ นี่ก็จะวาง ฝั่งละครึ่งนะครับนี่นะครับ ก็จะได้โต๊ะในลักษณะนี้นะครับ เป็นโต๊ะพับสองเมตรประกอบนะครับ ผมจะทำเป็นแบบที่มันประกอบเก็บได้นะครับผมจะไม่ใช้น็อตหรือว่าสกรูยิงติดเลยนะฮะแต่ผมจะใช้เป็นท่อ พี วี ซี นะครับในการเชื่อมเดี๋ยวมาดูวิธีการนะครับว่าทำยังไงนะฮะ ก็สำหรับขั้นตอนในการตัด ไม้อัดนี่ก็คงน่าจะทำเป็นกันแล้วก็ใช้เลื่อยนะครับตัดนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการ ประกอบ ขาโต๊ะกันดีกว่านะฮะประกอบโต๊ะเข้ากับขาโต๊ะนะครับแบบที่ สามารถถอดเก็บได้นะครับ นี่ครับตัวล็อก ตัวล็อก พี วี ซี นะครับ เดี๋ยวเราจะมาวัดดูนะครับ จะขีดด้านล่างนะครับ ขีดวัดตรง ที่เราจะติดนะครับ ว่าประมาณไหนนะครับ พลิกขึ้นมาดูนะครับ อ่าโอเคนะครับนี่ฮะ นี่ครับเรามาร์กไว้นะครับ เราก็จะมาใส่ น็อตเข้าไปอย่างนี้นะครับ สี่ตัวครับ โอเคตรงกัน นะครับ เดี๋ยวเรามายิงน็อต สกรูใส่เลยนะครับ นี่เป็นกระดาษสี่หุนนะครับ โอเคเราได้นะครับฐานตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเจาะตัวล็อกใส่ ตรงขามันนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ถ้าเราพลิกขึ้นมาได้ไหม เนี่ยใส่ตัวนี้ใช่ไหมครับเราก็จะล็อกกัน ครับตรงนี้ ครับเดี๋ยวเอาลงนี้ลงก่อน จะมาล็อก ตัวขากัน เจาะน้ำร่องก่อนนะฮะ แล้วค่อยเอาใส่นะครับ โอเค โอเคเสร็จเรียบร้อยนะครับ เจาะนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ครับต่อไปเราก็จะนำท่อ พี วี ซี นะครับ มาใส่นะครับ วัดขนาดก่อนนะครับ โอเค แล้วก็ตัดนะฮะ มาร์กไว้ก่อนนะ ประมาณ นี้ โอ้แน่นอยู่นะ ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ ไอเดียนี้โอเคผ่าน ตัดเป็นสองท่อนนะครับ โอเคได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองประกอบกันนะฮะ ตัวนี้ใส่ก่อนนะครับ โอ้แน่นเปี้ย เดี๋ยวเราจะมาประกอบ โต๊ะกัน นี่นะครับ เอาฝั่งด้านนี้เข้าด้านในนะครับ โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่มีลมครับนี่นี่ นี่นะฮะจะเป็นลักษณะนี้นะ นะครับ โต๊ะพับประกอบได้เสร็จเรียบร้อย ประกอบได้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะลองถอด ถอดดูนะครับ ถอดเก็บยังไงนะครับง่ายนะครับ เก็บ นี่ครับเวลาเราเก็บก็จะถอดออกนะครับ ไม้นี้จะถอดไม่ถอดก็ได้นะครับ เนาะเก็บพับ เบาด้วยนะฮะ โอเคถอดเก็บ เรียบร้อย กลาง ครับเบาๆนะครับเบามาก ล็อกขาครับ เพิ่มกลาง นะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ ครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับโต๊ะพับนะครับแล้วก็ถอดเก็บได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องเกษตรชิวๆนะครับสำหรับโต๊ะแบบนี้ก็ อย่าทิ้งนะครับถ้ามันพังนะครับก็สามารถดัดแปลงได้เหมือนผมนะครับถอดขานะครับแล้วก็ทำเป็นแบบโต๊ะพับเก็บได้แล้วจะทำเป็นแบบเมตรเดียวก็ได้นะครับใช้ยังยังใช้ได้อยู่นะครับอย่าเพิ่งเอาไปทิ้งนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับที่ให้การติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ผมโจ้ชิวๆต้องขอลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับขอพระเจ้าอวยพรครับ